ครับ
อยู่เรื่องนั้นจะต้องดึงคนนี้กัน
หลายจังว่าที่คนมือเนี่ย
อืมว่า มัน มันมันเขาต้นตรงมันจะถูก
เอาเราได้ไปอันท่านบอกไอ้น้องบอลน่ะ
เอายังบ่ได้ไปน้ำเพิ่นไป
แล้วเอ้ยวังซีสามสี่มือที่แล้วนี่เพิ่นว่าได้กันจังว่าก่
ที่นั่นเหรอ
ได้ผู้ละสี่สิบห้าสิบโตวก่ ดึงได้แต่ปลารถว่าซั่น
อืมว่ามันจะเปิดไง
นั่นน่ะ พอไปเมื่อวานนี้โอ้
ดึงซ้ำ
<laughs> บ่เป็นตาเลย
เมื่อวานนี้อยู่ไหนก็บ่ดึงอยู่ข้างบ้านนี่ก็บ่ดึง
เออมันมันมันขึ้นกินเป็นเป็นมื้อเนาะ
มันมันเหมือนว่ามันรอฝน
จากมันรออย่างบ่รู้ล่ะ
มัน
แต่
มันบ่ดึงเลย
นั่นน่ะ อ๋อแถมยังตัวน้อยอีกนะ
อืม
ไปเบิ่งเมื่อวานเนี่ย โอ้ มาบ่ถึกมือแต่น้อวะ
ดึงเลย เอาตัวละพัน
น่าสิกินดีนะเนาะ เบิ่งน้ำกันเลย
ตามเรื่องต้นมัน
เหมือนเขามาลอยซอดเอาละ
เพราะว่า น้ำขึ้นกับที่ไหน
อันนั้น ลอยมาให้กัน ใครบ้านอื่นหรือว่ามา
เนี่ย
มาลอยซอดอะ
บ้านอื่นสิแป๊บ
เอ้าขนาดไทยบ้านนี้ยังไปซอดเอาบ้านอื่น
โอ้ ไปบ้านเขาดิ
<laughs> เขาเขาเขามาเอาขึ้นเดี๋ย โอ้สำรุปสมัวเลยไปหนองบอนเนาะ เอาหลังกลับ
คนบ่หลายคือเจ้าบ่
มันบ่หลายคือมือสองสามมือที่แล้ว
มันก็บ่มีแต่ว่า เขาก็เลยกับลุงพวกหัว ลุง
เอ้า
โอ้นี่
โอ้จะละ <laughs> สุดดึงจะละสุดได้ป่ะครับ
บ่
เอามันก็ผู้ใดผู้บ่ได้แหละเนาะ
ก็เขาได้กินนั่นแหละ
นั่นนะ วันนี้มามามาทางนอกไอ้ตรงหลังวัดนะ
อ๋อจริงๆนะอยู่วัดไหน
วัดสมประทานนะ มีแตะตกยี่เหรอ
อันอันข้างข้างหนองบอนมันนะ
ครับอยู่ทางญาติ
วัดไม่เป็นทาน
ครับ อันน่ะโอ้ ตัวใหญ่ดีอะแท้วะ
เนี่ยอ้วนมันจะไปที่นี่
วันนี้ก็เจอ
วันนี้ก็นั่ง
จานได้อยู่พุ่นน่ะ
ว่าจะไปหาแกแกว่าไปพุ่นน่ะไป
เป็นไข้บ่สบายก็แม้กว่า นอนตื่นขึ้น <laughs> กว่านึ่งข้าวไอ้รอกินข้าวเสร็จก็ออกมากว่า
เออ อันนี้ก็ย่านว่าเฮ็ดผักตัดผักอยู่
<laughs>
บ่บ่ตามไปอื่นกันว่าคันว่ายังโอเคอยู่
ครับ มื้ออื่นคันว่างก็สิไปแต่เว้นแต่เช้าเนี่ยมื้ออื่นนะ มันมื้อเช้าก็เฮ็ดงานมุ่งงานบ้านงานนั่นงานนี่เนาะ
ไปหา
บ่ว่าง
ไปถ่ายคลิปอยู่บ่ติดเบ็ดพร้อมสิ
ฮะ
ติดเบ็ดพร้อมบ่
โอ้ยบ่มีเวลาติกหรอกครับ
เนี่ย
ตายอย่างเดียว อยากติกคือกันนะ ต้องหาเวลามาติกให้ได้นะ
คันเราดึงเล่นมันป่า
อันอันน่าจะเป็นปลาหลดอะเนาะ วันนึงนะ
ดึงดึงเล่น
อันนั้น
หลบรอบไปเรื่องนั้นจะเราเอาเบ็ดลงไปล่าง เพราะว่าบ่ทัน
<laughs> นี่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  อันนี้อันนี้ปูเหรอวะ ปูแล้วนะ เอามันก็กลับแล้วนะ
ปลูกมาไปซ่า บางคนก็มาอ่า อันตัวข้าวช่วงบ่ายไปขายผัก
ครับ แล้วแต่เวลาว่างอะเนาะ ได้อยู่บ่
โอ้ยกำลังได้ดึงสามสี่โต
เราได้ได้บ่ครับ
ได้อยู่
ได้ได้หลาย
คนเฝ้าเตา
ได้หลาย
นั่งก็ไม่ได้
คือเฝ้า
สองสามตัวเนื้อปลด
โอ้
บ่ทันได้
โอ้โอเค
ไปเข็ง
ทางนี้มีแต่ปลาเข็งนะมีแต่ปลาลด
ทางนั้นน่ะทางกกสามซากบ่
เออน่ะสามสามแล้วขอโค้งนะเจ้า
ก็ไหลเต็มอยู่
โอ้บ่เต็มจุดคึกตีนะ
กินเลย
เป็นบุญตีเนี่ย
นั่งที่ถาม
โอ้เนาะจัดแข่งติดปลาลดกัน
โอ้อัน ตอนนั้นดูดูดูคนทั้งเนี่ยเขาตอนเป็นสะพานแคบนะ เฮ้ยยี่สิบแปดตัวนี่ก็ได้เป็นโล
โอ้ตัวใหญ่เด้
นั่นเห็นเลย อ้าวคนก็ได้เบิดแล้วก็เลยง่ายนะ แยกว่าที่ไปที่ไหนยัดไหน ไปไปเศร้าไปนั่น
เงี้ยนะเพิ่นบอกให้ไปแต่เช้า คนจังไร <laughs> บายมาคนนี้เบิด มันก็คนได้คนบ่ได้ล่ะเนาะ
ที่มาก็ได้กินนะ
คน คนได้ขี้คันใหญ่ก็บ่ใหญ่เพี้ยนเอา
ถ้ามันดิ่งก็ที่ไหนก็ได้กิน
นั่นน่ะ
คนก็ย่านย่านแดดเลย
แดดฮ้อน
ย่านแดดนะ
ฮ้อนก็แดดหน้าฮ้อนอีก
นั่นเนาะอันสุขภาพก็ดีเป็นได
อยู่ผมนี่น่ะดีละ สู้แดดบ่ไหว
ตัวเกิดที่มาที่ตัวใหญ่ตัวตัวน้อยตัวจอยยาวเข้ามานะตัวนี้
เอามันคืออะไรไป
อ่า
เอ้ย
โอ้ยมันก็
มีแต่ปลาเข่งอะ
แล้วสุดถึงคนว่าว่า มันมีประโยชน์กิน
บันไดมีปลาเข่งกินก็กินแต่ปลาเข่งนะ เมื่อวานนี้อย่างยายนั้น รู้จักอยู่วะ
อยู่ไหน
อยู่ปะไอ้น้องบอลน่ะได้แต่ปลาเข่ง
เอาแห้งเอา
เนี่ยขี้กุญแจเนี่ยนะ นั่งอยู่กับยายอ้วนน่ะ สองคน นั่งด่วนกันอยู่นะ
เจ้ามันจะโป๊ะ เอาเรียกก่อนได้ดิผักมากันกลัวเขาข้ามเอาแปะเที่ยงเลย หาเงินหา
มันลักกินดิเนาะตรงนึงเนี่ย มันลักกินอ่ะเนาะตรงนึงเนี่ย พอพลอยหันลอยไป
มันไม่ค่อยชอบเล่นมันดินเลย
นั่นน่ะ
แต่ปลาดุกนะ มันเขามันเดินมันดึงขึ้นมาไม่
มันมาซอยอยู่หันว่าปลาเข่งอะ
ว่าครับมันถึงกัน ตัวหากิน เป็นคนค่ะ
เงียบ่เบิดละติอันเนี้ย เบิด <laughs> นิ่งโดดแล้ว
บ่เร็วเห็นมันดีนะ โอ้ใส่ใจ
เด็กนิ่งโดนๆเบิดเนี่ย
เลี้ยงปลาดึงดีเขาบ่ลงหนักลงเลย ก็บ่เป็น ขึ้นบ่ครับ
ปลาเข่งตัวใหญ่ๆก็ยังใครเนาะ มีแต่ตัวน้อยๆ
ลูกมันเนาะ
เจ้าก็บ่พอเจ้า
เอาให้อันอันตัดหัวออกอันแล้วก็เฮ็ดอันปลาเด็ดเดียวก็โอเคอยู่แล้ว
แดดเดียว นั่นน่ะ ก็โอเคอยู่มันบ่พอเจ้าอะเนาะ
ตัวเดียวบ่พอแล้ว
มันตัวน้อยมันบ่พอสิเจ้า
อืมตัดไปเลยตัดไป มันตัดไปยกไปได้ มันถึงเรื่อง
เงียไหม มันเล่นเงียไหม ปลาน้อยนะปลาน้อยหรือปูก็บ่รู้หรอก เงียบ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  โอ้ยอยู่ให้นาน้องบอลน่ะเห็นเป็นโตก็บ่มีปัญญาสิเอาน่ะ
อืม อืม
เล่นไปเล่นมาอยู่
นั่งใส่ดิ
ครับ อืม เสียดายมีปัญญาเอาเนาะวะ
เอาเนี่ยใส่
อยากให้ปลาอันบักคางดำเนี่ยมาบ้านเราจัง
โอ้ ยบ่ได้แพ้ดอก
<laughs> แดดเดียว
เออ เพราะว่ามันก็กินได้เนาะว่ามันได้กิน
อันนะมันก็กินได้ อันที่เขาบอกกินน่ะเพราะว่าคลองหั่นมันสกปรก
อืม
มันเป็นคลองคลองสกปรกมันมีสารปะรุ่งปะรอดไหล แต่เฮ็ดสุกแล้วมันก็บ่มีปัญหาดอก
แต่ว่าเอาไปกินเลือกตัวง่ายกินดิ
คนกินเขาก็กินอ่ะมันถ้ากินบ่ไหว มันคนกินน้อยกว่าปลา <coughs> โอ้ยเหม็นบ้านเฮาดิ
บ่เหลือ
ทั้งแห่ทั้งด่างทั้งอีตงทั้ง <laughs> ไส้ทั้งโอ้ย โผงพางอิหยังโอ้สารพัดละ
บ้านเขาได้กินปลาน้อยเด้ออ๋ออยากตัวใหญ่เด้
เอาเอา เอา เอ๊ะอีหยัง
โอ้ยว่ามันตลก
<laughs> เอาหลุดแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นตลก
ปลากระเหยง
ตลกขึ้นมาเด้อสามสี่อัน น้องยางมันเป็นอ่างอยู่เด้
บนไต้กกสำซานะปลารดกินดี บนนะ
คือว่าเขาอยู่พุ่นนะขึ้นโอ้ยเบิ่งคนไปเป็นตายคือตักเด้อ
เอ๊ะมันคือไหลมั้ย
อ่าง
บ่มีบ่อนไปกันติหรือว่าจังได๋
น้ำแห้ง
น้ำแห้งอ่ะ
อันคงขุดแก่อย่างเดียวว่าลงคนละ
นะ
ก็กันมาเขาลุงคนแล้ว บุษเอาเลยที่นี่
โอ้สมปีละกันน้ำแห้งแล้ววะ เดี๋ยวแต่ให้สิ มีปัญญาเอาเด้อ
อืม เป็นเฮ็ดเองเขาสระอุขีด
สระโอนี่มาจากคุณก็มาเด้อนางง้อพอ
อืม
มาคูดอยู่ร่องเลย วันนั้นไปเจอโอ้มาจากไหนวะ นางง้อโอ้
อืม
โอ้โห เขาได้เขาได้แท้ดิเท่าละสิบกิโลก็ได้อ่ะ
อืม ได้
สิบสิบเอ็ดโลสิบสองโลเขาได้อ่ะ
ที่ตุ่มลมบ่ได้
เอาเอา
อืมนั่นเลย เลย
เขาหาขายโดยตรงเลยอ่ะ ออเดอร์มาเขามาหาเลย
อืม
เขามีออเดอร์ เราสระโอเขาติดวีนะพี่
อืม
ได้เทียละสามละสี่เขาก็ได้อ่ะ
อืม
อืม
บ่แม่นขึ้นมาที่ประตู
บ่มีเหลว ติดวีมันก็ วีเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปสามสี่ห้าตัวก็ได้นะ เพราะว่านะ วันมันปลาลดหลายๆนะ
อืม เรียบร้อยแล้ว อืม
อืม เล่นเงี้ยเดี๋ยวก็ได้ <laughs>
มักรุ่นเด่น
มันได้รุ่นดีกว่าติดเบ็ดเนี่ยมันมันมันบ่คือว่านเหบ่คือ เอาอีซ่อนตรงอะไรอย่างเด้ มันรุ่นมันสนุกดี ฝึกสายตานำออกกำลังสายตานำ
โอ้ยมามันว่า ใจนี่มันมาพ่อตดน้ำเห็นปลาเล่นไล่กันไล่อยู่เอาเบ็ดมาบ่มีปัญญาเอาเดี๋ยวปีนี้แล้วเอาเห็นไปไปหลุดพอน้อง
อืม เหียดึกเอาเลยวะ
วิ่งเด้งเด้งพ่อขวดหลุดขวดเลย
เอาทุกอย่างนะ
อืม
ดีวะว่านเหเป็นผมผมว่านมันจะเป็นกว่าเห
อยู่ทางบ้านนี่อันอันน้ำฝนลงจากคลอง อันที่ว่ามาจากเขื่อนขอนแก่นนะ
อืม
มันมี ทางน้ำลงมาให้ชาวบ้านใช้
ครับ
แต่ทางน้ำ ป่ามันขึ้นไปซ้อ
อืมโอ้ตรง คลองนะที่
อืม
ห้อยก็ไล่ก็ห้อยอันอย่างห้อยกาบห้อยห้อยอย่างก็ล่ะ เห็นปะ
อืม ครับมันไม่อิ่มๆ
อันนั้น
ดึงเทียนกันนะมันจะเด็ดแบบนี้เด็ด
บัดเตะ
โอ้ ดึงไป
ไปผมไปทางนั้นกันทีนะ เอาดึงเลย หันมาเห็นหน่อยดิ
โอ้ยเรียบร้อย
โอ้ยเบิดว่ามันทอดเงี้ยปลาหลดเหรอวะ
จะเอาอะไรอันนี้เป็นก็ได้
มันต้องคนนึงใส่ คนนึงติก สั่งไทยน้ำพุงนะ
บอกกันว่าที่ดูให้ก็ได้
เอาอันนี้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 
ว้า
โอ้ย พออีเม
เดี๋ยวว่า
เอาลงไปอีกด้วยนะครับ
ไปครับไปไป
ลงไปก็ไปกินเบ็ดคือเขา ลงไทยให้นาวะเอามาละมาละ
อยู่ในโทรศัพท์นี่อันโมล่อกันตกก้ามปูเซ่จัดปากกันเพื่อน
กำกำเสียโอ้กำก็มีอยู่ เอาอันนี้ของแท้เอา
เอ้า ไม่อยู่เลย
เอ๊ะไปไปปลาขยงอย่างนี้หรอวะ
ขึ้นซื้อมันกินได้
สัญญาณประทันจะ
รุ่น
โอ้
ป่า